สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสงครามเย็นนะครับ นะ สงครามเย็นนะครับสาเหตุของการเกิดสงครามเย็นเนี่ยหนึ่งเลยก็คือความขัดแย้งในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับระหว่าง2ประเทศมหาอำนาจนะที่ยึดถือแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความขัดแย้งในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะฮะระหว่างสองค่ายใช่ไหมก็คือค่ายประชาธิปไตยกับค่ายของคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วที่เราเรียนเนี่ยนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับประเทศที่ก้าวมาเป็นประเทศมหาอำนาจใหม่ของโลกนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกานะและสงครามเย็นมันก็เกิดจากตรงนี้แหละความขัดแย้งในเรื่องของอุดมการณ์ระหว่าง2ประเทศยักษ์ใหญ่นะครับก็คืออเมริกากับสหภาพโซเวียตซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำฝ่ายประชาธิปไตยส่วนสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับเขาจะเป็นผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับมันก็เลยเกิดความขัดแย้งกันมันก็นำไปสู่สงครามเย็นนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะก็ยังเกิดความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะแล้วก็อิทธิพลนะเพื่อครอบครองความเป็นผู้นำของโลกโดยจะพยายามแสวงหาผลประโยชน์และเขตอิทธิพลนะครับในประเทศต่างๆทั้งนี้เป็นผลมาจากนะครับผู้ยิ่งใหญ่นะหรือผู้นำทางการเมืองของโลกนะครับในสมัยก่อนคืออังกฤษกับเยอรมนีเนี่ยได้หมดนะครับอำนาจลงไปภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่2อย่างที่ครูบอกอะนะพออังกฤษเยอรมนีเนี่ยนะครับหมดอำนาจลงไปนะประเทศที่ยักษ์ใหญ่ที่เกิดใหม่เลยก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตนะ เขาก็เลยมีการแข่งขันกันมันก็เลยทำให้เกิดนะในเรื่องของนะครับสงครามเย็นเกิดขึ้นมานะครับ นะ ลักษณะของสงครามเย็นนะครับมันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะเลยลักษณะแรกที่เราจะพูดถึงก็คือแข่งขันกันในเรื่องของการหาพันธมิตรทางด้านทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสหรัฐอเมริกาหรือสหภาพโซเวียตนะก็จะมีนโยบายที่แข่งขันกันในเรื่องของการหามิตรหรือหาพวกนั่นเองนะครับเรามาดูประเทศแรกกันเลยก็คือนโยบายของสหรัฐอเมริกานะฮะนโยบายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของลัทธิทรูแมนนะครับลัทธิทรูแมนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นนโยบายที่อเมริกาสนับสนุนรัฐบาลกรีซแล้วก็รัฐบาลของตุรกีโดยให้การช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจและการทหารนะเพื่อป้องกันไม่ให้2ประเทศนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตแล้วถ้าอยู่ภายใต้อิทธิพลของโซเวียตก็จะปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นอเมริกายอมไม่ได้นึกออกปะนะอเมริกาก็เลยให้การช่วยเหลือนอกจากนี้เนี่ยอเมริกาก็จะตอบโต้การคุกคามของประเทศคอมมิวนิสต์ทุกรูปแบบทุกสถานที่ตามที่สหรัฐอเมริกาเห็นสมควรเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเฮนรี่ เอส ทรูแมนเนี่ยยังได้เสนอนะครับแผนการที่เรียกว่า The Marshall Plan Marshall Plan เนี่ยเป็นแผนที่อเมริกาเนี่ยนะครับประกาศทุ่มเงินมหาศาลเลยที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูนะฮะเศรษฐกิจทุกประเทศในยุโรปตะวันตกนั่นเองนะครับสาเหตุที่ไปให้การช่วยเหลือฝั่งยุโรปตะวันตกเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้นะครับ เพื่อไม่ให้ประเทศต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ฝั่งยุโรปตะวันตกเนี่ยนะครับไปเป็นอิทธิพลนะครับอยู่ใต้อิทธิพลของสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับในเมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี Marshall Plan นะครับ ฝ่ายคอมมิวนิสต์เขาก็มีแผนการเช่นเดียวกันนะแผนการของเขาก็คือชื่อ The Molotov Plan นั่นเองนะครับ The Molotov Plan Molotov Plan เนี่ยนะครับเป็นแผนการที่โซเวียตเนี่ยประกาศทุ่มเงินมหาศาลเลยที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจทุกประเทศโดยเฉพาะยุโรปฝั่งตะวันออกนั่นเองสาเหตุที่เลือกฝั่งตะวันออกเพราะอะไรเพราะอาณาเขตส่วนใหญ่ติดกับสหภาพโซเวียตสหภาพโซเวียตหวังว่าถ้าทุกประเทศเนี่ยนะครับปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์แล้วก็อยู่ในอิทธิพลของสหภาพโซเวียตเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเกิดสงครามกับสหรัฐขึ้นมาจริงๆกับฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเหล่านี้ที่ติดกับสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะกลายเป็นกำแพงกั้นไม่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาบุกสหภาพโซเวียตได้ง่ายนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะแรกในเรื่องของการแข่งขันกันในเรื่องของพันธมิตรทางการทหารนั่นเองนะครับ ลักษณะที่2ก็คือแข่งขันกันในเรื่องของอุดมการณ์นะครับเราต้องย้อนมาพูดถึงวิกฤตการณ์เบอร์ลินนะเบอร์ลินเนี่ยเป็นเมืองหลวงของเยอรมนีนะครับพอเยอรมนีเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2เนาะเยอรมนีเนี่ยก็แบ่งออกเป็น4ส่วนโดยมหาอำนาจที่ยึดครองนะฮะก็จะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาแล้วก็รัสเซียถ้านักเรียนดูจริงๆเนี่ยนะครับก็คือดูตาม แผนที่ในสไลด์เลยนะฮะสีเขียวนะก็จะเป็นของอังกฤษสีฟ้านะครับหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นของฝรั่งเศสสีส้มก็จะเป็นของอเมริกาและสีแดงนะฮะก็จะเป็นของสหภาพโซเวียตนะแต่มันก็มีสหภาพโซเวียตเนี่ยมันก็ มีปัญหาเนาะเพราะว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับดินแดนของสหภาพโซเวียตที่ครอบครองอะลูกมันเป็นที่อยู่ของเบอร์ลินซึ่งเป็นที่อยู่ที่เป็นที่หลวง เขาเรียกว่าเมืองหลวงของเยอรมนีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็อเมริการู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนึกออกป่ะเราได้แต่เมืองบ้านนอกแต่สหภาพโซเวียตได้เบอร์ลินซึ่งเป็นเมืองหลวงเมืองศรีวิไลเมืองที่เจริญนึกออกป่ะพอคิดได้แบบนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นะเบอร์ลินเนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนนั่นเองนะฮะก็คืออังกฤษฝรั่งเศสนะฮะ อเมริกานะแล้วก็ สหภาพโซเวียตนะก็แบ่งออกเป็น4ส่วนนั่นเองแต่อังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าจะพัฒนาเยอรมนีนึกออกป่ะก็เลยรวมตัวกันนะครับเป็นเยอรมนีตะวันออกนั่นเองนะครับเป็นเยอรมนีตะวันออกนะฮะก็หวังว่าจะพัฒนาเยอรมนีนั่นเองแต่สหภาพโซเวียตอ่ะไม่เห็นด้วยไม่อยากพัฒนาเยอรมนีนะมันก็เลยทำให้แตกแยกออกไปนะเป็นเยอรมนีตะวันออกนั่นเองนะครับส่วน3ประเทศเขาก็รวมกันนะครับอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นนะ เยอรมนีฝั่งตะวัน ตกนั่นเองนะครับซึ่งเยอรมนีฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็จะปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยส่วนเยอรมนีฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับก็จะปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์นักเรียนก็รู้อยู่แล้วเนาะระบอบประชาธิปไตยเปิดโอกาสเสรีภาพในเรื่องของการค้าการขายนู่นนี่นั่นเศรษฐกิจมันก็ดีแต่ฝั่งคอมมิวนิสต์ที่อยู่ฝั่งตะวันออกเนี่ยลูกนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีประกอบกับ สหภาพโซเวียตปิดนะครับฝั่งตะวันออกของตัวเองนะไม่ให้ ฝั่งตะวันตกเนี่ยเผยแพร่อิทธิพลเข้ามานึกออกปะ พอปิดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ทำให้นะฝั่งเยอรมนีฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับ ยิ่ง ประชากรยิ่งลำบากยิ่งยากแค้นนึกออกปะมันก็เลยทำให้นะครับเยอรมนีฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นของสหภาพโซเวียตคนเยอรมนีฝั่งตะวันออกก็อยากย้ายมาอยู่ฝั่งตะวันตกก็ลักลอบมาอยู่ฝั่งตะวันตกวิธีการแก้ปัญหาของสหภาพโซเวียตก็คือสร้างกำแพงเบอร์ลินเพื่อกั้นไม่ให้คนเยอรมนีตะวันออกเนี่ยหรือเบอร์ลินฝั่งตะวันออกเนี่ยย้ายไปอยู่ฝั่งตะวันตกนั่นเองนะครับอันนี้คือวิกฤตการณ์ในเบอร์ลินนะ ต่อมาวิกฤตการณ์ในคิวบาคิวบาเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ในทะเลแคริบเบียนนะผู้นำคิวบาเนี่ยก็ชื่อว่าบาติสตาเนี่ยผูกพันกับอเมริกาเพราะบาติสตาเนี่ยนะครับปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ต่อมาเนี่ยนะครับบาติสตาถูกปฏิวัติโค่นล้มโดยฟีเดลคาสโตรปฏิวัติโค่นล้มเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยมาเป็นระบอบคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นฟีเดลคาสโตรเนี่ยนะครับก็จะไปผูกมิตรสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตนั่นเองแทนอเมริกาซึ่งภายหลังเนี่ยนะครับดาวเทียมของอเมริกาเนี่ยไปตรวจค้นพบว่าสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบันเนี่ยเอาอาวุธจรวดนำวิถีไปติดตั้งที่คิวบา เพราะนั้นจอห์นเอฟเคนเนดีอยู่สุขไม่ได้เลยจอห์นเอฟเคนเนดีก็เลย นะฮะสั่งให้นะครับคิวบาเนี่ยถอนจรวดนะรัสเซียเนี่ยถอนจรวดจากคิวบาออกไปนะคะออกไปจากในคิวบาภายใน30วันคิวบาไม่สนใจไม่ปฏิบัติตามแถมยังสั่งจรวดส่งจรวดนำวิถีเนี่ยเพิ่มมาอีกนะมันเป็นการท้าทายอำนาจของอเมริกา อเมริกาก็ไม่พอใจอย่างหนักเลยอเมริกาก็เลยเอากองเรือ180ลำเนี่ยมาปิดทะเลแคริบเบียนแล้วก็หันกระบอกปืนไปที่คิวบาแล้วก็บอกว่า30วันมันนานไปใช่ไหมนึกออกป่ะ30วันมันนานไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราให้เวลาภายใน24ชั่วโมงนะคิวบากับสหภาพโซเวียตต้องปลดอาวุธนะครับจรวดนำวิถีทั้งหมดและสุดท้ายคิวบากับสหภาพโซเวียตก็ยอมนะเพราะฉะนั้นวิกฤตการณ์ในคิวบามันก็จบลงด้วยดีเพราะว่าคิวบากับรัสเซียเนี่ยยอมสหรัฐอเมริกา แล้วถามว่าทำไมนะฮะอเมริกาต้องเข้าไปยุ่งในคิวบาเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะอะไรเพราะอเมริกากลัวว่าถ้ามันเกิดปัญหาเกิดการสู้รบกับสหภาพโซเวียตขึ้นมาเนี่ยนะครับคิวบาจะกลายเป็นฐานทัพสำคัญเลยที่สหภาพโซเวียตเอาไว้ใช้ถล่มคิวบาเอาไว้ใช้ ถล่มสหรัฐอเมริกาเพราะคิวบามันอยู่ถ้าเราดูแผนที่ลูกเพราะคิวบามันอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา มันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นจรวดนำวิถีมันยิงไปได้ถึงสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็เลยต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิกฤตการณ์คิวบานั่นเองครับอ่ะ ต่อมานะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการแข่งขันกันในเรื่องของอุดมการณ์นะฮะก็จะมีในเรื่องของนะมีการรวมตัวกันนะครับ ระหว่างประเทศนะที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็มีการรวมกลุ่มทางด้านการทหารที่ชื่อว่าสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือที่เราเรียกว่านาโต้ก็คือการรวมกลุ่มกันทางด้านทหารนะมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อการต่อต้านลุกลานจากฝ่ายคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือนาโต้ในเมื่อฝั่งประชาธิปไตยมีนาโต้นึกออกไหมฝั่งคอมมิวนิสต์เขาก็มีการรวมกลุ่มทางการทหารเช่นเดียวกันนะเราเรียกว่าสนธิสัญญาวอร์ซอซึ่งสนธิสัญญาวอร์ซอเนี่ยก็คือเป็นสนธิสัญญาที่รวมตัวนะครับกลุ่มทางการทหารของนะครับคอมมิวนิสต์เพื่อต่อต้านประชาธิปไตยนั่นเองนะครับอันนี้คือนาโต้และวอร์ซอนะ ต่อมาคือนะทฤษฎีโดมิโนกับทฤษฎีการสกัดกั้นทฤษฎีโดมิโนเนี่ยก็คือเป็น อุทาหรณ์จากไพ่ต่อต้านหรือโดมิโนนะคะถ้านักเรียนเคยเห็นนะหรือเคยต่อโดมิโนเป็นแนวยาวเดียวกันนะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเราทำล้มตัวเดียวอ่ะมันจะล้มทั้งกระดานเลยมันก็ตรงกับทฤษฎีโดมิโนที่เขาเชื่อกันว่าถ้าประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ประเทศนั้นหรือประเทศต่างๆเนี่ยนะครับก็จะปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์ไปด้วยเหมือนโดมิโนที่มันล้มตัวเดียวมันล้มทั้งกระดานเลยในเมื่อฝ่าย คอมมิวนิสต์เนี่ยมีทฤษฎีโดมิโนนึกออกไหมฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็มีทฤษฎีเหมือนกันก็คือทฤษฎีการสกัดกั้นเป็นของจอห์นฟอสเตอร์ดัตเลสเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็เสนอทฤษฎีการสกัดกั้นไม่มีอะไรมากเลยทฤษฎีการสกัดกั้นก็คือทฤษฎีที่ต่อต้านทฤษฎีโดมิโนนั่นเองนะครับ ต่อมาลักษณะของสงครามเย็นอันที่3ก็คือแข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีนะตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องยอมรับว่านะสหภาพโซเวียตเนี่ยไปได้ไกลกว่าสหรัฐอเมริกาในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านอวกาศที่ครูบอกแบบนั้นเพราะอะไรเพราะดาวเทียมดวงแรกที่ส่งไปโคจรรอบโลกได้สำเร็จเนี่ยเป็นดาวเทียมของสหภาพโซเวียตที่ชื่อว่าสปุกนิกนั่นเองนะฮะพอสปุกนิกขึ้นไปของสหภาพโซเวียตขึ้นไปเนี่ยนะครับ จอห์นเอฟ เคนเนดีในขณะนั้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอ้ยอีก10ปีข้างหน้าอย่าว่าแต่ดาวเทียมเลยเราจะส่งมนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้สำเร็จขออีก10ปีข้างหน้านะเราจะเอามนุษย์ไปเหยียบบนดวงจันทร์ให้ดูนึกออกป่ะนะแล้วอเมริกาเนี่ยก็มีการก่อตั้งนะองค์กรที่เกี่ยวกับนะครับอวกาศก็คือ NASA นั่นเองนะแล้วในไม่ช้าเนี่ยในไม่นานนะเนาะสหรัฐอเมริกาก็ส่งดาวเทียมนะขึ้นไปสำรวจนะ รอบโลกได้สำเร็จนั่นก็คือดาวเทียมที่ชื่อว่า Explorer นะฮะแล้ว NASA โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มีโครงการย่อยนะที่เราเรียกว่า Apollo นะศึกษาเกี่ยวกับการส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์และสุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็ทำได้สำเร็จโดยส่งเนลอาร์มสตรองนะครับ ไปด้วยยานอพอลโล 11 นะไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้นะเป็นคนแรกในปีพ.ศ. 2512 นั่นเองนะเมื่อรัสเซียเห็นว่า เมื่อรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับเห็นว่าอเมริกาเนี่ยนะ พัฒนาไปได้แบบนั้นเนี่ยก็เลยทุ่มเงินมหาศาลเลยให้กับโครงการนะของสหภาพโซเวียตที่ชื่อว่าเมีย แต่โครงการเมียสุดท้ายเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลงไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจก่อนนะอันนี้คือลักษณะที่ 3 การแข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางด้านอวกาศนั่นเองนะครับ อันที่ 4 ก็คือสงครามตัวแทน สงครามตัวแทนเนี่ยนะที่เราเห็นกันเลยเนี่ยนะครับก็คือในเวียดนามนั่นเองนะครับเวียดนามเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในปีคศ 1941 เนี่ยได้เกิดขบวนการเวียดมินในเวียดนาม ที่เกิดมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะขับไล่ฝรั่งเศสออกไปจากเวียดนามอยากเป็นอิสระอยากเป็นเอกราชนั่นเองนะจนสุดท้ายก็เกิดการสู้รบกันพอเกิดการสู้รบกันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยก็จำเป็นจะต้องเจรจาสงบศึกก็ไปเจรจากันที่กรุงเจนีวานะที่ชื่อว่าอนุสัญญาเจนีวาซึ่งอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยมีสาระสำคัญก็คือทำให้เวียดนามเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้โดยใช้เส้นรุ้งที่17นะครับองศาเหนือนั่นเองนะการที่เวียดนามแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้วเนี่ยคือเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้เวียดนามเหนือเนี่ยได้รับอิทธิพลจากจีนได้รับอิทธิพลจากสหภาพโซเวียตนะแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามานะครับยังเวียดนามเหนือนะมันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ละเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยนะครับเวียดนามเหนือจะต้องลุกเข้ามาสู่เวียดนามใต้แล้วมันทำให้เวียดนามใต้เนี่ยปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้ละเราต้องไปให้การช่วยเหลือนะเวียดนามใต้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอเมริกาก็เข้ามาช่วยเหลือในเวียดนามใต้นะก็เกิดการสู้รบกลายเป็นสงครามเวียดนามสุดท้ายแล้วเนี่ยสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับเวียดนามเหนือเป็นฝ่ายชนะนะส่วนเวียดนามใต้เป็นฝ่ายแพ้เวียดนามเหนือเป็นฝ่ายชนะเพราะอะไรหนึ่งเลยเนี่ยคนช่วยเนี่ยเป็นใครคนช่วยเนี่ยเป็นจีนคนช่วยอ่ะเป็นสหภาพโซเวียตโดยเฉพาะที่สำคัญคือคนช่วยที่สำคัญคือจีนนึกออกไหมจีนเนี่ยอยู่ใกล้กับเวียดนามโดยเฉพาะเวียดนามเหนือเนี่ยนึกออกปะอยู่ทางตอนบนของเวียดนามเหนือเลยเพราะฉะนั้นเราจะส่ง จีนเนี่ยจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือจะส่งให้การช่วยเหลือเนี่ยมันส่งได้ง่าย นะครับไม่ยากเลยได้ง่ายแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับเวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาและอเมริกาเนี่ยอยู่ไกลถึงทวีปอเมริกา นะ แล้วขนทหารเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่คุ้นชินกับสภาพภูมิศาสตร์ภูมิอากาศอีกนึกออกปะสุดท้ายก็เลยทำให้อเมริกาต้อง ถอยออกไปนะแล้วก็ยอมพ่ายแพ้ไปจนสุดท้ายเวียดนามเหนือเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมก็ลุกนะเข้ามาสู่เวียดนามใต้จนสุดท้ายรวมประเทศนะฮะเป็นเวียดนามได้สำเร็จในวันที่3กรกฎาคมนะฮะพ.ศ.
2518 นั่นเองแล้วก็มีชื่อว่าสาธารณรัฐเวียดนามนะก็รวมได้สำเร็จเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ก็กลายเป็นสาธารณรัฐเวียดนามนั่นเองนะครับ ต่อมานะสงครามในเกาหลีก็เหมือนกันนะเราต้องย้อนความไปถึงนะฮะในสมัยของสงครามโลกครั้งที่2นึกออกไหมซึ่งณขณะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีหน้าที่รบในเอเชียบูรพาแล้วญี่ปุ่นก็รบมาถึงเกาหลีแล้วก็ได้เกาหลีเป็นอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นด้วยนะแต่สุดท้ายพอสงครามโลกครั้งที่2จบลงเนี่ยนะฮะ ญี่ปุ่นอ่ะเป็นฝ่ายแพ้สงครามอักษะเป็นฝ่ายแพ้สงครามใช่ไหมมันก็เลยทำให้นะ ญี่ปุ่นอ่ะต้องถอนกำลังกลับไปแล้วก็ปล่อยให้เกาหลีเป็นอิสระพอปล่อยให้เกาหลีเป็นอิสระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสหภาพโซเวียตก็ลุกมาทางตอนเหนือนะก็ได้เวียดนามเหนือไปก็ได้เกาหลีเหนือไปใช่ไหมส่วนเกาหลีใต้ก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนในเวียดนามอ่ะนะ สหรัฐอเมริกาเห็นว่าถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้คาบสมุทรทั้งคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยนะปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์แน่นอนนะครับเพราะนั้นอเมริกาก็เลยเข้ามาทาง เกาหลีใต้นึกออกไหม ก็เกิดการสู้รบกันนู่นนี่นั่นนะก็แยกออกมาเป็น2ประเทศเลยนะครับแล้วก็องค์การสหประชาชาติเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ดันพวกเกาหลีเหนือเนี่ยขึ้นไปใช่ไหมสุดท้ายนะก็บอกว่าโอเคในเมื่อมันรวมกันไม่ได้ก็แบ่งกันไปให้ชัดเจนเลยนะครับก็กลายเป็นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ การสิ้นสุดของสงครามเย็นนะครับก็คือ สหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับสตาลินเนี่ยได้ตายไปนะครับ นะตายนะผู้นำคนเก่าตายนะครับตายไปนะแล้วก็นะมีผู้นำสหภาพโซเวียตเนี่ยมีผู้นำคนใหม่ก็คือมิกาอิลนะกาบาชอฟนะก็ขึ้นมาแทนสตาลินนั่นเองนะครับ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกาบาชอฟก็เบื่อหน่ายกับภาวะสงครามด้วยนะแล้วก็เริ่มใช้ระบบประชาธิปไตยเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนนโยบายปฏิรูปการเมืองต่างๆนะเป็นการใช้นโยบาย ที่เรียกว่านโยบายเปิดปรับหรือกา นอสเปเรสทอยกา กานอสเปเรสทอยกาก็จะเป็นลักษณะแบบโอเค ทั้งประเทศปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์แต่เปิดโอกาสให้บางเมืองนะที่จะใช้ระบบเศรษฐกิจแบบประชาธิปไตยคืออะไรคือให้คนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ มาแข่งขันกันในเรื่องของเศรษฐกิจมาลงทุนมันก็ทำให้มีนักลงทุนเข้ามาพอมีนักลงทุนเข้ามาเศรษฐกิจดีประชาชนลืมตาอ้าปากได้นึกออกไหมมันก็ส่งผลให้ ภาพรวมของประเทศมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนึกออกปะนะอันนี้ก็คือนะ ผลของการสิ้นสุดของสงครามเย็น นอกจากนี้เนี่ยก็มีการรวมตัวของเยอรมนีตะวันตกกับตะวันออกนะได้สำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายลงไปก็กลายเป็น 15 ประเทศนะสาเหตุที่สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายลงไป เพราะว่าสาเหตุเกิดจากการล้มละลาย เขาเรียกว่าล้มละลายเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจ เกิดปัญหาเงินเฟ้อนะเศรษฐกิจตกต่ำปัญหาการเมืองภายในก่อการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาล สุดท้ายสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายไปกลายเป็น 15 ประเทศ 15 ประเทศนี้ก็จะประกอบไปด้วยรัสเซีย ยูเครน ลัตเวีย เอสโตเนีย ลิทัวเนีย เบลารุส มอลโดวา อุซเบกิสถาน อาร์เมเนีย ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน คาซัคสถาน จอร์เจีย อาเซอร์ไบจาน แล้วก็คีร์กิสถานนั่นเองนะครับ นอกนี้เนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงนะทางยุโรปตะวันออกด้วย ก็คือการล่มสลายของสหพันธรัฐยูโกสลาเวียนะรัฐต่างๆก็แยกตัวเป็นอิสระโปแลนด์เป็นชาติแรกในยุโรปตะวันออกนะที่มีการปฏิรูปนะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเปลี่ยนจากระบอบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมมาเป็นตลาดเสรีนะครับอย่าง ประเทศในยุโรปตะวันตกนั่นเองนะครับ แล้วก็ฮังการีก็เปลี่ยนแปลงตามโปแลนด์มานะเชโกสโลวาเกียนะก็แยกออกเป็น2ประเทศนะก็คือสาธารณรัฐเช็กกับสาธารณรัฐสโลวาเกีย เยอรมนีตะวันออกกับตะวันตกก็รวมกันได้สำเร็จแล้วก็ตั้งเป็นสหพันธ์นะครับสาธารณรัฐเยอรมนี ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยและใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมหรือระบบการตลาดนั่นเองนะฮะแล้วก็จีนเปิดประเทศมากขึ้นแล้วจีนก็ประกาศนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจเป็นแบบตลาดเสรีส่งเสริมการลงทุนนักธุรกิจต่างชาติมันก็ทำให้นะฮะประเทศจีนเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะจบสำหรับนะครับสงครามเย็นนั่นเองนะครับ